ท่านครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ญาติโยมก็มีความทุกข์ไม่ว่าเรื่องติดโควิด ติดโควิดไม่พอบางทีเนี่ยก็ถึงกับเสียชีวิตสุดท้ายก็ปลายทางที่วัดนะฮะ ตอนนี้ที่วัดลาดพร้าวเนี่ย ได้มีการฌาปนกิจศพ ผู้ที่ติดไวรัสโควิดเนี่ยสิบเก้าเนี่ย ตั้งแต่กี่เดือนแล้วได้กี่ศพแล้วพ่อ
ก็คือของที่วัดลาดพร้าวเนี่ยได้ทำการฌาปนกิจศพ ศพโควิดเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี้ย ก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าศพ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าศพเนี่ยหมายความว่าก็คือมีจากที่แถวบริเวณเนี้ยแถวบริเวณลาดพร้าวหรือว่าตามบริเวณ ต่างจังหวัดบางทีก็มาเผาที่วัดลาดพร้าว เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่ว่าเรา ทำตามพระราชดำริของสมเด็จพระสังฆราชก็คือถ้าวัดไหนมีศักยภาพ ที่จะช่วยญาติโยมได้ วัดลาดพร้าวเนี่ย ก็ได้ทำตามพระราชดำริก็คือเผาศพโควิดมาหลายเดือนแล้วโยม หลายเดือนแล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะมีอยู่เดือนหนึ่งก็คือเดือน อืมเดือนสิงหา สิงหาตั้งแต่วันประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ย เราทำการปิดฌาปนกิจลงไปเพราะว่า เจ้าหน้าที่ของวัดลาดพร้าวเนี่ยได้เสียชีวิตสองราย สองรายก็คือรายที่หนึ่งเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ชื่อนายสุวิทย์ไสสงวน ได้เสียชีวิตเพราะว่าเขาเป็นโรคประจำตัวด้วยก็คือ ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะต้องฟอกไตสามครั้ง ก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตลงไป ส่วนรายที่สอง ก็คือ เขาเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ติดโควิด อีกประมาณสองวันเนี่ยจะกลับวัดละ พออีกสองวันจะกลับวัดพอดีเขาไปลื่นล้มที่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ได้เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยของที่วัดลาดพร้าวก็คือจะมี เจ้าหน้าที่เสียชีวิตสองราย แล้วก็จะมีพระภิกษุ ติดโควิดหนึ่งรูปแต่ว่าพระภิกษุเนี่ยก็หายแล้ว เรามีการ ป้องกันโดยที่ว่าเมื่อเราได้ทราบว่าเจ้าหน้าที่หรือพระภิกษุติดโควิดเนี่ย เราก็จะทำการปิด ที่เราบอกว่าเราปิดตั้งแต่ประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาก็คือเราปิดการการเผาไป พอปิดการเผาไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข หรือว่าเจ้าหน้าที่ของเขตลาดพร้าวเนี่ย ร่วมกับแพทย์ชนบท มาทำการตรวจเช็ค ตรวจทั้งพระภิกษุตรวจทั้งฆราวาสญาติโยมทั่วไปเนี่ย ก็คือตรวจ ว่า ติดโควิดหรือไม่ นะครับแต่ว่าของวัดที่วัดเราเนี่ยตรวจทั้งหมดเนี่ยสามหน ตรวจสามหนเลยโยมก็คือตรวจสามหนเนี่ยเพราะว่า เราจะต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน ส่วนการฉีด การฉีดป้องกันเนี่ยก็คือเราได้ของโยม โยมณภักดิ์เพ็งสุข ได้มาทำการฉีดบริเวณรอบๆวัด แล้วก็ได้ของท่านสสประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ ได้มาทำการฉีด
กลุ่มเส้นได้เลยนะ
กลุ่มเส้นได้ด้วยโยมแล้วก็ของ โยมสสประเดิมชัยด้วย ก็คือของที่วัดลาดพร้าวเนี่ยฉีดหลายรอบมากโยม ประมาณ ห้าหก เที่ยวอ่ะ หมายถึงว่าฉีดตามบริเวณศาลาต่างๆแล้วก็ฉีดตามที่พระภิกษุสงฆ์พักอาศัยอยู่ ก็คือเราความปลอดภัยไว้ก่อน
ฉีดวัคซีนอะไรหรอ
ไม่ไม่ฉีดไอ้เนี่ย
ฉีดฉีดยาฆ่าเชื้อ
ฉีดฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
นะครับแต่ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือของที่วัดลาดพร้าว ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือเจ้าหน้าที่ศาลาแม่ค้าประจำศาลาเนี่ย ก็คือตอนนี้ ประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยฉีดหมดแล้วแทบทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะเปิด ในวันที่สิบห้าอะไรเนี้ยเราก็ เช็คหมดทุกอย่างแล้วเราก็ทำการเปิดมา ตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงปัจจุบันนี้ ที่วัดลาดพร้าว ได้เผาไปแล้วเนี่ยประมาณ เกือบยี่สิบกว่าศพ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันเนี้ย เราเผาไปแล้วเนี่ยประมาณ จนถึงปัจจุบันเนี้ยเราเผาไปแล้วประมาณร้อย ร้อยประมาณร้อยยี่สิบห้าศพ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า เมื่อเราเผาไปแล้วเนี่ยเรามีวิธีป้องกันอย่างไรก็คือเจ้าหน้าที่ของเรา ที่ทำการเผาเนี่ย จะสวมชุด พี พี อี ครับจะสวมชุด พี พี อี ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ที่เขาจะติดเนี่ยมันมีน้อย และก็คือจะมีช่วยกันยกเข้าไปเข้าสู่เตาเผาอะเนาะ แล้วก็จะมีการฉีดป้องกันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือโอกาสที่เขาจะติดเนี่ยมีน้อยนะครับ ของที่วัดลาดพร้าวเนี่ยมีทั้งหมดสี่เตา สี่เตาก็คือจะมีแค่เมนเดียวแต่ว่าสี่เตา สี่เตาเรียงกันเลยโยมสี่เตาเรียงกันเนี่ยหมายถึงว่าวันหนึ่งเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยจะมีแค่สองเตา แล้วเราได้สร้างเตาขึ้นมาใหม่อีกสองเตาเป็นสี่เตา เพราะฉะนั้นเนี่ยการเผาเนี่ย วันหนึ่ง เผาได้หลายศพโยม เพราะฉะนั้นบางวันเนี่ย บางวันเราเผาถึงห้าหรือ ห้าถึงหกศพอะ ศพโควิดนะโยมนะจะมีช่วงช่วงแรกๆอะรู้สึกว่าวันหนึ่งประมาณ ห้าหกศพเลย มันเผาได้เพราะว่ามันสี่เตาอะ เตาหนึ่งถ้านั่นแล้วก็คือ บางทีเนี่ยเผาได้ถึงสองศพต่อเตา ต่อเตาเลยโยมก็คือถ้าสี่สี่เตาเนี่ยมันก็คือวันหนึ่งเผาได้เกือบแปดศพเลยโยม ก็คือ ตอนนี้เราทำตามพระราชดำริของ สมเด็จพระสังฆราชเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายของญาติโยมที่นำศพมาเนี่ย ในการเผา นะครับในการเผาเนี่ยเราเราเราไม่คิดก็คือญาติโยมสามารถที่จะมาเผาได้ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ที่ญาติโยมจะต้องเสีย สำหรับวัดลาดพร้าวเนี่ย ก็คือ อยู่ที่ว่าจะบริจาคเท่าไหร่แล้วแล้วแต่แล้วแต่ทำบุญ ไม่ได้เรียกร้องเพราะว่าเราเราเราไม่ได้เรียกร้องอยู่แล้ว คนไหนที่ไม่มีก็คือเราก็ไม่ต้องบริจาค นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นเป็นหมดทุกวัดนะโยมนะเพราะตอนนี้หมายความว่าทุกวัดเนี่ย ก็คือจะเผาฟรีหมด ในการเผาเนี่ย ก็คือศพเราจะกำหนดไปทีเดียวมันมันมันตายตัวไม่ได้โยมหมายความว่าบางศพเนี่ย คนตัวใหญ่ บางศพคนตัวเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เอามาเผาเนี่ย ก็คือการใช้น้ำมันเนี่ย มันไม่แน่นอน เฉลี่ยแล้วก็ หกสิบเจ็ดสิบลิตรอะไรเนี่ยได้หมดเลยโยม ก็อยู่ที่ว่าว่า ศพที่มาเนี้ย มีมีมีขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ครับ ก็ก็ได้โยมเพราะว่าญาติโยมท่านใดที่มีจิตศรัทธาจะร่วมบริจาคก็ร่วมบริจาคได้เลยโยมนะครับก็คือ บริจาคเข้าบัญชีวัดได้เลยเพราะว่าพอบริจาคเสร็จแล้วเนี่ยเงินที่ญาติโยมบริจาคมาเนี่ย เราก็จะไปซื้อน้ำมันมาเผาศพ ศพที่ติดโควิดทุกคน ของที่วัดลาดพร้าวก็คือตอนนี้ เราเราให้พระบิณฑบาตปกติอยู่ เพราะว่า พระในแต่ละรูปเนี่ยได้ทำการฉีดวัคซีนมาหมดแล้วแล้วก็คือเวลาที่บิณฑบาตเนี่ย ก็คือเราให้รักษา มาตร มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขก็คือต้องสวมแมสเนาะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ตลอด เวลาที่กลับมาจากบิณฑบาตแล้วก็คือให้สรงน้ำให้เรียบร้อยอะไรเนี้ย ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ตลอดให้ปลอดภัย
สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป
ก็ถ้าเราสังเกตดูตอนนี้นะนะโยมนะเราจะเห็นได้ว่า ทั่วประเทศเนี่ย ก็คือจะเกิดปัญหาเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากญาติโยมก็คือ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความอดทน มีความอดทนมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าเราเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย เราทำคุณงามความดีคุณงามความดีเนี้ยมันจะย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัย เชื่อมั่นว่า คุณงามความดีที่เราทำไว้จะส่งผลมาถึงเราเนี่ย เราก็จะมีความปลอดภัย เหมือน ถ้าเกิดใครอ่านคำทำนายต่างๆเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าเขาจะบอกไว้ว่าในช่วงเนี้ย คนที่ถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือจะปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอฝากญาติโยมไว้ว่า ให้มีความอดทน สิ่งไหนที่เราดูไปแล้วเนี่ย มันไม่ดีเราก็อย่าไปทำแต่สิ่งไหนที่ที่ทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ ก็ขอให้เราช่วยกัน ความอดทนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญหมายความว่า เวลาที่เรามองใครก็แล้วแต่เนี่ยพยายามให้มองคนที่ต่ำกว่าเรา เมื่อเรามองคนที่ต่ำกว่าเราแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าชีวิตของเราเนี่ย มีความสุข เมื่อเรามองคนที่ต่ำกว่าเราแล้วเรามีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจึงได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคนเรามีจิตใจที่เบิกบานมีความสุขแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใด อยู่ที่ไหน เราก็จะมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอฝากญาติโยมไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ในระยะเวลานี้ ขอให้ญาติโยมทุกคนจงมีความอดทน ถ้าเรามีความอดทนมีสติ สติเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า สติเนี่ยถ้าเรามีสติตลอดเวลาเราจะสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง ก็ขอฝากไว้ว่า ให้ทุกคนนั้นจงมีความอดทนและมีสติประจำตัวอยู่ตลอดเวลาครับ